ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ ปารีส ซานฟรานซิสโก
สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันกับ Young Journey อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยต่อจากตอนที่แล้วเรื่องการไปเรียนต่อนะครับเราคุยกันไปแล้วว่าตัดสินใจยังไงดีเรียนต่อโทดีไหมนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเจาะลึกมากขึ้นมาพูดถึงเรียน full time หรือ part time ดีนะครับแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฝนกับก้อยนี่นะครับมีประสบการณ์เรียนต่อโท part time กันมาก่อน ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์กันเอาวันนี้ถามฝนกับก้อยก่อนนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจสมัครเรียนเนี่ยครับเราตัดสินใจยังไงระหว่าง full time กับ part time คิดว่าคงทำ research เยอะมากเลยช่วงนั้น
เราว่าคำถามอาจจะยกมาจากวิดีโอก่อนที่ที่เราคุยกันไปแล้วด้วยเนอะว่าหนึ่งก็คือข้อดีข้อเสียเนี่ยจำเป็นต้องทำและของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน คือตอนนั้นสถานะของเราเนี่ยเราอยู่สิงคโปร์อยู่แล้ว ก็คือไม่ได้แบบอยากจะย้ายประเทศตอนนั้นเนอะถ้าจะเรียนเนี่ยก็คงไปเรียนอเมริกา ก็คือหมายถึงการลาออกจากงาน ถ้าสมมติว่าจำเป็นต้องไป full time แล้ว full time เนี่ยมัน add value ให้เราขนาดไหน อันไหนคือสิ่งที่เราอยากจะได้จริงๆใน ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้า value ที่ add ได้เนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่ต้องลาออกจากงานไหมเพราะว่าอย่างที่เออคุยคราวที่แล้วไปแล้วก็คือหมายถึงว่าเงินด้วยแล้วก็โอกาสที่จะสูญเสียในการหารายได้
อืม อืม
คือไม่ใช่ว่าเสียเงินไปเรียนอย่างเดียวนะ ก็คือโอกาสในการที่ไม่ได้ไม่ได้ได้รายได้จากเงินเดือนด้วย
อืม
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่อะไรเงี้ยเนาะ ก็คือค่าใช้จ่ายเนี่ยส่วนหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเวลาที่เสียไปกับ value ที่เรา add เข้ามาเนี่ยมัน trade off แล้วมันคุ้มหรือเปล่าเนาะ อันนั้นเราก็ดูด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ประกอบกับว่าเราก็ดู alternative options ว่าอ่ะถ้าเป็น part time อ่ะมันมีอันไหนที่มันน่าจะเหมาะกับเรามากกว่าไหม ตอนนั้นเราก็เลยแบบบวกลบคูณหารอะไรต่างๆ แล้วรู้สึกว่าเออ Google ก็ช่วยออกด้วยถ้าเป็น
อืม
part time แล้วก็เป็นสายที่เราอยากจะเรียนรู้จริงๆ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าประสบการณ์การทำงาน Google ที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการไปเรียน เอ็ม บี เอ ต่างประเทศประมาณนึงเหมือนกันเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวคนเดียว
อืม
แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับงานใหม่ๆทุกวันเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเรายังมีอะไรหลายอย่างที่เราได้เรียนรู้จากเนื้องานปัจจุบัน ถ้าเราได้โปรโมทไปเรื่อยมันก็จะ challenge ขึ้นเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกับเรียน เอ็ม บี เอ แต่มีคนจ่ายเงินให้เราเรียน ในขณะที่ถ้ามันเป็นวิชาที่เราอยากเรียนเพิ่มจริงๆเนี่ย เราก็สามารถจะไป take course ได้หรือว่าผ่าน part-time master degree ตัวนี้ได้ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคมันมันมีคนช่วยออก
อืม
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องออกจากงาน ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ years ของแบบทำงานไปพร้อมๆกันด้วย
อืม
อืม
ก็เลยทำให้ตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจเลือก part time มากกว่าแบบลาออกมาเรียน เอ็ม บี เอ
อืม
อืม
make sense ไหมคือคือแบบประกอบกันหลายๆอย่าง
อืมอืมอืม เข้าใจเข้าใจก็คือเรามีงานที่ดี happy อยู่แล้วเนาะก็แบบแต่ก็อยากได้ประสบการณ์นี้ด้วยก็เลยแบบโอเคจับควบคู่ไปเลย
ใช่ แล้วเราก็ขอเสริมแบบนิดนึง คือเรารู้สึกว่าตอนนั้นนะ ถ้าเราถามตัวเองลึกๆแล้วอะว่าทำไมเราถึงอยากเรียนต่อเนอะ ไม่ว่าจะ เอ็ม บี เอ หรือนั้น
อืม
ทำไมถึงอยากได้ปริญญาโท เราคิดว่ามันคือการเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเราเอง เพราะเหมือนเรารู้สึกว่าเราจับพลัดจับผลูมาได้งานอันนี้ในขณะที่เรารู้สึกว่าโปรไฟล์เราอะยังไม่ได้แบบแน่นเต็มที่ขนาดนั้นอะเราคิดว่ามันคือการเพิ่มความมั่นใจ
อืม
แล้วก็เป็นการที่อยากรู้อยากเห็นด้วยว่า เอ้ย แล้วคนที่เขาเรียนเนี่ยมันต้องเรียนยังไง มหาลัยในอเมริกาสอนยังไง
อืม
เด็กที่เขาบอกพูดเก่งเนี่ยพูดเก่งขนาดไหน เหมือนเราอยากเอาตัวเองไปอยู่ใน environment แบบนั้น
อืม
โดยที่เนื้อหาของวิชาจริงๆอ่ะ เราคิดว่าเราไม่ไม่ได้เป็นคนใฝ่รู้แบบที่จะต้องอยากจะรู้แบบลึกซึ้งแบบเอ้ย stat เป็นยังไง Analytics เป็นยังไงแต่ว่ามันคือการเพิ่มความมั่นใจกับแบบอยากรู้อยากเห็นภาพรวมของการเรียนโท
อืม
อืม
ก็เลยคิดว่า
อืม ภาพ
คอร์สที่มันจะตอบโจทย์หลักๆของเราเนี่ยคืออะไร goal ของเราไม่ใช่การ advance ใน career จาก เอ็ม บี เอ ไม่ใช่เหมือนกับว่าอยากจะเปลี่ยนสายงานอะแต่เป็นแค่แบบเติมความมั่นใจ
เติมสุข
ใช่
อืม
มันคือความมั่นใจเลยอะว่าแบบเหมือนเรารู้สึกว่าโปรไฟล์เรามันยังขาดอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่าเข้าใจนึกออก
อืม
เออ
ก้อยเรียนที่ไหนนะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้ที่ดูอยู่สรุปว่าก้อยเรียนที่ไหนโปรแกรมอะไรคะ
ใช่ เรา เราเรียนที่เอ่อ เอ็น วาย ยู Stern เนอะเป็น
อืม
Master of Science ของ Business Analytics ก็คือเป็น
อื
part time
ม
แล้วของฝนล่ะตอนนั้นฝนเรียนที่ไหนแล้วก็ตอนนั้นตัดสินใจยังไงบ้าง
อ่าได้ค่ะ คือของเราเนี่ย <laughs> เหตุผลมันก็หลากหลายประการจริงๆ คล้ายๆกับที่ก้อยพูดไปแล้วเลย
อืม
คือเราตอนนั้นอยู่ที่ Google ที่สิงคโปร์เนาะ แล้วสิ่งที่คิดได้ก็คือว่าเฮ้ย คนอื่นน่ะเขาออกไปเรียนกัน เพื่อที่จะมาเข้าทำงานที่ที่เราอยู่ ถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะออกไปทำไม เพื่อไปแข่งขันกับผู้คนเหล่านั้น แล้วจะเข้ามาใหม่ อีกนึกออกปะ เออ เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออ อยู่ต่อแล้วกัน แล้วก็อยากจะเรียน แล้วก็เรื่องของการที่บริษัทเนี่ยมีเงินทุนสนับสนุนให้ด้วยบางส่วนในการที่จะเรียนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราตอนนั้นเหมือนเรากำลังมี progression หรือว่ากำลังมีความก้าวหน้า หมายถึงว่าการเรียนรู้เป็น curve อะไรก็ยังรู้สึกว่าเสียดาย ถ้าเกิดว่าเราจะออกไปกลางคัน มันก็เหมือนเสียเยียประสบการณ์ไปเสียอะไรไปหลายๆอย่างเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เริ่มเหมือนอยู่สิงคโปร์มันก็ต้องยอมรับเนาะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำเยอะขนาดนั้น ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เรื่องของเงินเดือนด้วยหรืออะไรหลายๆอย่าง เราก็เลยรู้สึกว่าอะตอนนั้นน่ะด้วยความที่เรา settle ละอยู่สิงคโปร์มาหลายปี ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็น่าจะจัดการได้ แล้วก็เป็นเหมือนกับการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เราก็เลยตัดสินใจเลือกเรียน part-time ที่อยู่ที่สิงคโปร์นะคะ
อืม
เราเรียนที่ เอ็น ยู เอส ซึ่งเราอะเรียน เอ็ม บี เอ เพราะว่าอย่างที่บอกไปในวิดีโอที่แล้วชัดเจนเราจบอักษร ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีความรู้แบบ
อืม
business มาจากที่ school จริงๆ คือเราก็ครูพักลักจำใครใช้อะไรยังไงก็ตามนั้นมา แต่ก็อยากจะเรียนรู้เพื่อที่เรารู้ว่าเฮ้ยอนาคตถ้าเราอยากจะเติบโตในสายงานด้านธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ทางด้านนี้ แล้วก็มี skill ทางด้านนี้ค่ะ ประมาณนั้นอันเนี้ยก็คือ
อืม โอเค
การตัดสินใจที่เราเลือกเรียน part-time แต่ว่าจริงๆอ่ะเราก็ value ข้อดีข้อเสียของมันเนาะ ซึ่งจริงๆเราอยากจะพูดใน part ต่อไปเลยก็ได้ว่า เอ้ย เรามองว่าข้อดีข้อเสียของ
อืม
part-time full-time เนี่ยเป็นยังไง
ฝนแชร์เลยก็ได้คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงสงสัยอะว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็ฝนเนี่ยมีประสบการณ์ไปเรียน
อืม
full time ตอนที่ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาด้วยเนาะก็อาจจะแบบมีมุมมองชัดเจน
ใช่ อย่างของเราเนี่ยต้องเล่าก่อนหลายๆคนน่าจะรู้ว่า part-time มันคือการเรียนภาคค่ำแล้วเราอ่ะก็คือตอนที่อยู่อ่ะเราได้มีโอกาสลางานไปสามเดือน เพื่อที่จะไปใช้เวลาเลยหนึ่งเทอมเต็มๆที่ Northwestern ที่ Kellogg นะคะ ที่อเมริกา ก็คือได้ไปเรียน full time ดังนั้นเราก็จะเหมือนมีประสบการณ์ทั้งสองด้านเนาะแม้ว่า full time มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะเราสรุปให้เป็นข้อๆเนาะเรามองว่าข้อดีของ
อืม
part time คือการที่เราเนี่ยได้เงินเดือนไปด้วยในระหว่างที่ทำงานเนาะก็ไม่เสียเงินเดือนตรงส่วนนี้นะคะแล้วสองเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัว
อืม
career progression ที่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการที่จะทำงานเพิ่มเติมได้ ปีก็สองปีสามปีสี่ปีแล้วก็มีเหมือน เอ็ม บี เอ เนี่ยคู่กันมาด้วยเหมือนเราไม่เสียจำนวนปีในการทำงานถ้าเราจะเอาไปใช้สมัครงานหรืออะไรต่อนะคะแล้วก็เราว่าข้อดีของ
อืม
part-time อีกข้อหนึ่งก็คือการที่เราอะเรียนไปทำงานไปอะมันทำให้เราเอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้อะมาใช้ในงานได้เลยทันทีนะคะอันนี้ก็เป็นอันที่เรามองว่าเป็นข้อดีนะคะทีนี้เนี่ยเราว่าสิ่งที่เป็นข้อเสียแล้วเราก็ได้รับรู้สิ่งนี้จากการที่เราอะได้ไปเรียน
อืม
full time ที่นั่นด้วยก็คือหนึ่งคุณก็จะแค่เรียนอย่างเดียวอะเหมือนเอาตัวรอดอะคือคุณจะไม่มี aspect อื่นๆเลยในการที่จะใช้ชีวิต คือตอนที่ไปอยู่ เอ็ม บี เอ ที่อเมริกาที่เป็น full time อ่ะชีวิตมันแบบ YOLO มากอ่ะ มันคือการที่แบบเหมือนเราอยู่กับเพื่อนมีชมรม
อืม
มีคลับ มีไปทริปกิจกรรมนู่นนี่นั่นต่างๆ อะไรเงี้ย แล้วมันได้network กับคนจริงๆ อย่าง part-time เนี้ยก็จะเป็นน้องเว้ย bye ไปละทำงานวุ่นๆ อะไรเงี้ย แต่ว่าเราว่าไปอยู่ที่แบบ full time อ่ะ มันทำให้เราได้เหมือนกับมี aspect อื่นๆ network หรือกิจกรรมหรือการใช้ชีวิตที่มันมีมากกว่าการเรียนมากๆเลย ซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่เราเรียกว่า full time เนี่ยมีในขณะที่ part time เนี่ยไม่มีนะคะ แล้วก็เราว่าข้อเสียข้อที่สองเนี่ยก็คือในแง่ของเรื่องโฟกัส เพราะว่าเหมือนมันยากที่จะโฟกัสหรือว่า immerse เอาตัวเองเข้าไปในการเรียนจริงๆ ถ้าเราต้องทำงานไปด้วย เพราะว่าเอาตัวรอดในแต่ละวันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากมากแล้ว แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยซึ่งเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยก็คือสุขภาพ
อืม
เพราะว่านี่ก็คือผ่าหลังมาแล้ว เพราะว่าเหมือนนั่งทำงานใช่ปะแล้วก็นั่งเรียน เอ็ม บี เอ อ่านหนังสือเสาร์อาทิตย์อีกอะไรอีก ซึ่งเราว่ามันค่อนข้างอันตรายมากสำหรับคนที่เรียกว่าเหมือนงานก็หนักอยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเรียน part-time อันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องรับรู้ แล้วก็สุขภาพเนี่ยมันกู้กลับมาไม่ได้นั่นเอง อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสีย
อืม
ในการที่เราจะเรียน part-time full-time เนาะแต่ว่าจากมุมก้อยก้อยมีอะไรแบบอยากจะเสริมไหมว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างที่ก้อยได้รับรู้หรือจากมุมของก้อย
อืมอืม
เราเห็นด้วยมาก แล้วเราหัวเราะเพราะว่าเราแบบจำได้เลยมันมีแบบที่เรานัดเจอกันร้านกาแฟตอนที่อยู่สิงคโปร์แล้วถ่ายรูปด้วยกัน <laughs> ฝนก็แบบหัวฟูอ่านหนังสือ
เออ เออ เออ
<laughs> เราก็หัวฟูเหมือนกันนั่งทำโปรเจกต์วันเสาร์อาทิตย์เห็นด้วย
เออ
เราก็อยากจะเสริมข้อที่เรา observe ที่เราเรียน part-time เนอะคือมันไม่สามารถที่จะ fully แบบ
อืม
immerse ตัวเองไปอยู่ในสังคมการเรียนได้เต็มที่ compared to full time เพราะว่ามันเหมือนกับว่า โอเคอะ assignment ทำทำทำจบ submit แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราได้ไปเรียน full time เนี่ยเราคิดว่ามันจะมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนได้แบบเฮ้ยการบ้านข้อนี้ทำยังไงอะสอนหน่อยสิหรือว่าแบบอะไรต่างๆเนี่ยเราเราคิดว่าบรรยากาศการเรียนเนี่ยมันจะเพิ่มมากกว่าเป็นเหมือน
อืม อืม
transaction ทำไงให้จบทำไงให้คอมมันจะเต็มที่มากกว่า
อืม
ได้มีเวลาในการ digest ได้มีเวลาในการคุย แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างแบบ friendship ของการเป็นเพื่อนร่วมงานเออเป็นเพื่อนเพื่อนที่เรียนด้วยกันมากกว่าการที่เหมือนเป็น
อืม
classmate เฉยๆอะเราคิดว่าฝนแบบ capture ได้ดีแล้วทั้งในแง่ของข้อดีและข้อเสีย
งั้นขอถามต่อนิดนึงหลายๆคนคงสงสัยนะว่าแบบตอนเรียน part-time ทำงานไปด้วยเนี่ยเราแบ่งเวลายังไงหนักแค่ไหน อันนี้เพราะเป็นข้อเสียที่ฝนแชร์มาด้วยเนาะคิดว่าอันนี้อาจจะเป็น
อืม
factor สำคัญอันหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรับรู้ก่อนหรือว่าถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยฝนกับก้อยจะปรับตัวยังไงจะแบ่งเวลายังไงเหมือนที่เราทำหรือเปล่า
เออ
คือเราเราคิดว่าอันดับแรกอะเราเป็นคน
อืม
sign up ที่จะเรียนเองเนอะก็คือแปลว่า expectation เนี่ยคือมันแน่นมากเฮ้ยเราจะเริ่มเรียนแล้วตั้งแต่เดือนนี้จบปีนี้จบอะไรต่างๆคือ expectation กับเพื่อนรอบข้างหรือครอบครัวเนี่ยต้องชัดเจนมากว่าแบบเสาร์อาทิตย์ก็คือจะไม่ว่างเลย หรือว่าจะต้องทำงานดึกหรือจะต้องอะไรต่างๆเนี่ยก็คือต้อง commit เต็มที่เราคิดว่าแบบมันค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ทรหดอะก็คือไม่ได้แบบว่า work life balance เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าแบบไปเดินทางอะไรต่างๆได้ตลอดเวลาก็คือเหมือนเรา
อืม
commit ไปแล้วว่าปีนี้จะเป็นปีที่หนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือน mindset อะไรต่างๆมันก็ต้อง
อืม
commit อะแต่ว่าถ้าถามถึงการแบ่งเวลามันไม่มีนะแบบเข้างานห้าโมงเย็นแล้วไปร้านกาแฟหรืออะไรชิลไม่มีก็คือถ้า assignment ต้องส่งก็คือคืนนั้นไม่ได้นอนหรืออะไรแต่ว่ามันก็คือต้องเข้าใจตั้งแต่แรกว่าเราเป็นคนที่เลือกเองว่าจะเรียน แล้วก็โอเคกับการที่จะนอนน้อยหน่อย
อืม อืม
<laughs> เพื่อที่จะต้องทำงานให้เสร็จตามที่มันต้องถึง
เออ
อืม
ใช่ไหมแต่เราก็เข้าใจว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่จะอยู่ตลอดไปก็คือมันเป็น sprint อะในการที่เพราะว่าเราเลือกที่จะอยู่ในสองโลกพร้อมๆกันในขณะที่คนอื่นเขาใช้เวลาแค่โลกเดียวนึกออกไหมเพราะว่า
อืม อืม
อืม
แบบตอนนี้เรากำลัง run แบบสอง role พร้อมกันก็คือ role ของการเป็นนักเรียนแล้วก็ role ของการทำงานเป็นพนักงานประจำ full time ซึ่งอีก expectation หนึ่งที่เรามีก็คือหนึ่งก็คือ commitment เรื่องเวลาแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยจะต้องน้อยลงหรือแทบจะไม่มีเลยใช่ไหม social life สองก็คือเราคงไม่ได้แบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับงานแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์กับการเรียนคือสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้ assignment นี้ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเราก็ต้องพอใจกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือต้องส่งได้แล้วเพราะว่า deadline มันมาแล้วอะไรเงี้ยหรือว่างานมันก็ต้องแหลกเราคิดว่าเราไม่ได้ทำเต้นแบบได้เกรด
อืม
A ทั้งสองอย่างแต่ว่าให้มันแบบพอผ่านไปได้
อืม
<laughs> มันแบบว่า
เออจริง
มันแบบโอเค
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีใครกระทบกระเทือนเพราะว่าการกระทำของเราเหมือนกับกลุ่ม
อืม
assignment ก็ต้องไม่กระทบนะเพื่อนร่วมงานก็ต้องไม่บ่นอะไรเงี้ยคือคือเหมือนประคองให้มันได้ทั้งสองอย่างอะ
อืม ของฝนแล้วเหมือนกันไหมคล้ายๆกับก้อยหรือเปล่า
ทรหดอดทนเป็นสองสามปีที่รู้สึกว่าแบบเราว่ามันส่งผลต่อปัจจุบันเหมือนกันที่เราอะครูซหรือว่าขอพักอะเพราะเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเหมือนใช้เวลาอนาคตไปเยอะแต่ของเราอะมันคือการเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยแล้วเรียนภาคค่ำแบบนั่งสามชั่วโมงอาทิตย์ละสามวันอย่างเงี้ยคือเก้าชั่วโมงที่ยังไม่นับเวลาเดินทางที่อยู่ไปแล้วเดินทางที่อยู่กลับคือเราว่าโชคดีมากที่เป็นสิงคโปร์เพราะว่าเหมือนเวลาเดินทางมันไม่ค่อยเหนื่อยแล้วออฟฟิศมันยังพออยู่ฝั่งเดียวกับมหาวิทยาลัยแต่เรานึกภาพไม่ออกเลยอะว่าถ้าอยู่ประเทศไทยอะคือชีวิตมันจะ
อืม embrace อืม อืม อืม
consuming แบบ burn out burn อะเนี่ยเพราะว่าช่วง สองสาม ปีนะของเราอะเราว่าเหมือนเป็นปีที่เราแทบจะไม่มีสังคมเลยในแง่ที่ว่าแบบมินิมอลมากๆเพราะไปเรียนเสร็จ
อืม
เก้าชั่วโมงต่ออาทิตย์ใช่ปะเสาร์อาทิตย์ก็ต้องอ่านหนังสือทำ assignment ถ้าเวลาที่เหลือเราก็คือไม่มีพลังงานเหลือที่จะไปทำอะไรหรือแบบเจอใครแล้วอะเพราะว่ามันเหมือนกับหายไปเลยจริงๆตอนนั้นแล้วก็เหมือนตอนนั้นอะเราเองก็คือ business trip หมายถึงว่าสิงคโปร์ไทยสิงคโปร์ไทยตลอดจำได้ตลอดเลยว่าตอนนั้นน่ะจะต้องแบบเรียนวันศุกร์ไปไทยทำกรุงเทพทำงานเสาร์อาทิตย์คืนอาทิตย์แบบรีบหิ้วกระเป๋ากลับมาเพื่อที่จะให้ทันสอบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบไปทริปที่อเมริกา
อืม
business trip ก็ต้องขออาจารย์สอบออนไลน์จากที่นั่นหรืออะไรเงี้ยมันเป็นการ juggling life ที่
อืม
รู้สึกว่าหนักมาก แล้วย้อนกลับไปก็คง ถ้าถามว่ายังทำอยู่ไหม ก็ยังทำ เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว แต่ถามว่าให้ทำอีกรอบไหม
อืม
ก็จะบอกว่าไม่ทำแล้ว คือมันแบบ มันเหนื่อยมากแล้ว
อืม
แต่ว่าถามว่าดีใจไหมที่ได้ทำ เราก็ต้องตอบว่าดีใจ เพราะณวัยนี้ของชีวิตอะ ถ้าให้เราไปเรียนอะ เราก็คือไม่มีแรงเรียนละเด้อ ดังนั้นอะ เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออ มันค่อนข้าง factor เนี้ยมันค่อนข้างหนัก แล้วก็ต้องคิดให้ดี ถ้าคุณทำงานที่มันต้องใช้พลังงานมากๆ แล้วมันไม่ได้เป็นงาน routine หรืองานที่มัน dynamic มากๆ แล้วคุณต้องมาดูเรื่องของการเรียนด้วยพร้อมๆกัน
เราจำได้
ก็ถือว่าเป็นการลงทุนได้
เราจำได้ว่าพอเรียนจบแล้วใช่ไหมเหมือนกับว่าสอบเสร็จอะไรนะไม่รู้ทำอะไรแล้วเสาร์อาทิตย์คือมันว่างไปหมดเลยคือเหมือนแบบว่ามันแบบงงอะว่าเอ้ยทำไมเราเอาเวลาแบบเวลาทำไมเหลือเยอะจังเลยก็เป็นความรู้สึกแบบ refreshing ไปอีกแบบนึงอะ
อืมสรุปมองภาพรวมแล้วฝนบอกว่าฝน happy เนาะที่ตัวเองได้เรียนแล้วก็ลงทุนให้ตัวเองด้านนี้แล้วก้อยล่ะถ้ามองย้อนกลับไปยังจะเรียนอยู่ไหมแล้วแนะนำให้น้องๆไหม
อืม
option part-time
เราก็คิดว่าเราตัดสินใจถูกในการที่แบบเลือกเรียนแล้วก็เลือก invest ในเวลาอะไรต่างๆในตอนนั้นของชีวิต
ก็ขอบคุณฝนกับก้อยนะที่มาแชร์วันนี้ประสบการณ์เลือก part-time full-time นะครับคิดว่าคงช่วยเพื่อนๆน้องๆได้เยอะเลยสำหรับคนที่กำลังคิดสำหรับ option นี้นะครับฝนกับก้อยเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งมากๆที่แบบทำงานด้วยเรียนด้วยสำเร็จแล้วปัจจุบันนี้ก็แบบเติบโตก้าวหน้านะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆสำหรับใครสนใจสายนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้มากขึ้นเรื่องโปรแกรมที่ฝนกับก้อยไปเรียนมาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าครับ
อืม ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคะ
ยังเจอ่นี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ ปารีส ซานฟรานซิสโก